เอาความสดใสยามเช้ามาฝากทุกๆคน <laughs> ตื่นก่อนได้เปรียบนะคะทุกคนนี่ค่ะ ตื่นก่อนเห็นอะไรที่สวยงามก่อนนะคะ ก่อนที่แดดจะมามันก็จะมีความสวยงามที่เราสามารถ เก็บเกี่ยวได้มากกว่าคนอื่น แล้วก็ได้เห็นเห็นอะไรมากกว่าคนอื่นค่ะทุกคน ถ้าสายแดดมาแล้วก็จะ เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะคะทุกคน อันนี้เป็นมุมมองที่เป็นตอนเช้าสำหรับทุกคนเอามาแบ่งปันนะคะ ความสุขเกิดขึ้นง่ายๆ ความสุขหาง่ายมากเลยค่ะ จงเป็นความสุขให้ตัวเองค่ะ สีนี้ชมพูหวานแหววเลยนะ เป็นสีขาวอมชมพู เป็นสีที่แบบ ละมุนค่ะ สีละมุนละไมมากเลยค่ะทุกคน อันนี้สีส้มสดนะคะ สดสดใสเลยค่ะ แล้วแต่ว่าใครชอบสีอะไรนะ แต่แม่นายเจี๊ยบชอบความสดของเขา คือสดมากๆ แล้วพอรูปออกมาแล้วมันก็แบบสดชื่นค่ะทุกคน เวลาเราเห็นแล้วมันก็จะสดชื่น สีนี้เป็นสีบานเย็นนะคะ เป็นสี ถ้าเกิด ตาเนื้อเห็นมันก็จะเข้มกว่านี้นะ แต่ว่ากล้องมันปรับ มันก็สดใสนะคะทุกคน มันทำให้เราสดใสได้ในตอนเช้า แบบนี้ก็เป็นสีขาวอมชมพูนะคะทุกคน ละมุนไหมคะ แต่แม่นายเจี๊ยบคิดว่าละมุนมากเลย ตอนแรกๆเขาเป็นแค่สีขาวนะ แต่พอ สักพักหนึ่งเขาเป็นสีชมพูค่ะ มันมีความละมุน